กลับมาช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเรื่องของเรือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาล่มนะครับล่าสุดนี้สรุปแล้วมันเป็นอะไรอย่างไรกันแน่ระดับเกิดจากภูมิศาสตร์พื้นที่เกิดจากภัยพิบัติหรือเกิดจากความประมาทเลินเล่อกันแน่เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะครับกับคุณอุดมศักดิ์ขาวหนูนาหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้หลายคนกำลังเฝ้าติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านไปแล้ว 24 ชั่วโมงกว่าและณขณะนี้การค้นหาร่างของผู้สูญหายยังคงดำเนินต่อไปหรือว่าจะต้องเริ่มวันพรุ่งนี้ครับ
ครับผม ครับผม ตอนนี้ในการค้นหาร่างของผู้สูญหายนะครับก็ยังค้นดำเนินการต่อเนื่องนะครับ
ครับ
คิดว่าก็จะค้น ในพื้นที่ผิวน้ำตั้งแต่จุดเกิดเหตุลงไปใต้น้ำประมาณในรัศมี 10 กิโลนะครับ เพราะตอนกลางวันนี้เราค้นในรัศมี 5 กิโลเนี่ยเราต้องขยายวงในการค้นไปเป็น 10 กิโลนะครับ
ครับผม
ซึ่งณเวลานี้นะครับ เราพบร่างผู้เสียชีวิตที่ลอยน้ำในวันนี้รวม 5 ราย
อ๋อครับ
นะครับ แล้วก็รวมกับที่เสียชีวิตเมื่อคืนตอนนี้ผู้เสียชีวิตทั้งหมด 20 ราย
ตอนนี้ขยับเป็น20แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับณเมื่อสักประมาณ 10 นาทีที่แล้วนะครับ ขยับเป็นที่
อ๋อ
20 ครับ
ครับแล้วศพล่าสุดท่านผอ.ครับหัวหน้าครับศพล่าสุดณขณะนี้ไปเจอจากจุดเกิดเหตุไกลไหมฮะ
แล้ว ประมาณ 6 กิโลครับ
6 กิโลเลยเหรอครับ
ครับผมครับ
6 กิโลนี่เกิดจากการสภาพที่ลอยอืดขึ้นมาแล้วหรือไปขัดอยู่ใต้อะไรยังไง
ลอยอืดแล้วครับลอยอืดไปตามลำน้ำแล้วไปเจอที่แถวสะพานกูดวิวนะครับสะพาน
อ๋อกู๊ดวิวเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ขณะเดียวกันต้องถามต่อครับท่าน อยากจะรู้เลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่มีการตั้งข้อสันนิษฐานเยอะแยะมากมายจากการประมาทเลินเล่อจากการแซงเรือขนทรายหรือแม้แต่แรงน้ำที่เชี่ยวกรากรวมถึงตอม่อที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการพังการดินพังทลายพังสไลด์แบบนี้ถ้าเกิดมองจากภูมิศาสตร์แล้วเป็นทางโค้งจริงๆตรงนั้นเป็นจุดที่เป็นวังน้ำวนด้วยหรือเปล่าหรืออย่างไรครับตรงนั้น
ครับ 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 สรุปสาเหตุการเกิดเหตุในครั้งนี้นะครับตามที่ได้มีข้อมูลได้พูดคุยหารือประชุมร่วมกันระหว่างตำรวจเจ้าท่าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
หนึ่งเกิดจากการบรรทุกน้ำหนักเกิน
ครับ
นะครับบนเรือเนี่ยมีคนโดยสารในขณะเกิดเหตุประมาณ100ถึง110 คนในขณะที่เรือรับน้ำหนักได้แค่เพียง50
อ๋อ
คนนะครับประเด็นที่1ประเด็นที่2นะครับ
ฮะ ครับ
เรือเนี่ยขับมานะครับตามลำน้ำซึ่งกระแสน้ำไหลเชี่ยวนะครับ
ครับ
ไปแซงเรือ พ่วงเรือบรรทุกทรายพ่วง
ครับ
แซงทางด้านกาบขวาตรงบริเวณคุ้งน้ำพอดีพอแซงทางด้านกาบขวาทำให้เรือโดนน้ำเนี่ยนะครับพัดเข้าไปกระแทกกับวัตถุแข็ง ใต้น้ำตอนนี้ยังไม่รู้ว่าวัตถุแข็งนั้นคืออะไรต้องรอพิสูจน์อีกทีนะครับ
อ๋อ ครับ ครับผม
เพราะงั้นเนี่ยประเด็น2ประเด็นหลักๆก็คือ1จากการบรรทุกน้ำหนักเกินโดยพอบรรทุกน้ำหนักเกินจะบังคับเรือยากประเด็นที่2นะครับเกิดจากการ
ครับ
ขับ เรือโดยความเร็วแล้วก็ไปแซงเรือบรรทุกพ่วง นะครับตรงโค้งน้ำพอดีทำให้การบังคับเรือเป็นไปด้วยความลำบากจนเกิดการกระแทกนี่ก็คือข้อสันนิษฐานสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับจากการสรุป จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้ที่ได้มีการประชุมหาข้อสรุปกันครับ
ครับขณะเดียวกันก่อนที่เรือจะล่มถ้าเกิดเราดูคลิปวิดีโอก่อนที่เรือจะล่มนั้นปรากฏว่าอีกเพียง3เมตรเท่านั้นก็จะถึงฝั่งอยู่แล้วระยะตรงนี้ถ้าเกิดเรามองระหว่างฝั่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่น้ำขึ้นหรือน้ำลงอย่างไรครับ
อ๋อไม่ครับก็คือที่3 เมตรก็จริงแต่ว่าคนที่โดยสารอยู่ใต้ชั้นที่ 2นะที่ชั้นที่1นะครับ
ครับ ชั้นล่างฮะ ครับ
ที่เบื้องต้นที่ทราบว่าผู้โดยสารอยู่ชั้นล่างประมาณ35คน
ครับ
นะพอ35คนเนี่ยตอนนี้ผู้เสียชีวิต20แล้วก็สูญหายอีก9เป็น29ก็น่าจะประมาณนั้น นะครับที่สูญหายที่เหลือก็ออกมาได้เพราะฉะนั้นคนที่โดยสารอยู่ข้างล่างเนี่ยจะเป็นผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็สูญหายในขณะนี้ครับ
อ๋อ คุณอุดมศักดิ์พยายามจะบอกว่าณขณะที่เกิดเหตุนั้นชั้นล่างเนี่ยเป็นกระจกทั้งหมดเหรอครับมีประตูออกประตูเดียวเหรอฮะ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับเป็นโล่งครับเป็นโล่งครับแต่ว่า
อ๋อ
หนึ่งด้วยปัจจัยคนแก่เด็กนะครับแล้วก็ ด้วยที่นะครับมีสภาพเอียงและน้ำไหลเชี่ยวนะครับก็ทำให้การ นั่นลำบากนะครับ
ครับ
ครับ
เห็นขณะที่เรือกำลังล่มถ้าเกิดมองจากภาพปรากฏว่าเพียง20วินาทีมันไวอะไรขนาดนั้นฮะ
ครับผม ก็เรือที่ไปกระแทกมันโดนเป็นรูขนาดใหญ่อะครับ
ครับผม
เป็นรูขนาดใหญ่ครับผมขอแค่นี้ก่อนได้ไหมครับผมรับจากรัฐมนตรีตอนนี้ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนะครับท่านก็ได้มาเยี่ยมให้กำลังใจกับญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็มาดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ณพื้นที่เกิดเหตุอยู่เวลานี้ครับ
อ๋อครับ ปนัดดา ครับ ครับผมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากครับ
ครับผมครับ ครับผมครับผมครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเหตุการณ์ล่าสุดที่ตอนนี้ท่านอุดมศักดิ์นะครับยังอยู่ในพื้นที่และคาดว่าจะหาผู้ที่สูญหายตลอดทั้งคืนนี้ตอนนี้ตัวเลขขยับไปที่20
ครับ
คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วและคาดการณ์ว่าส่วนใหญ่ผู้โดยสารที่อยู่ชั้นล่างน่าจะเป็นผู้ที่สูญหายมากที่สุดครับคุณผู้ชมครับผมจะย้อนกลับไปนิดหนึ่งหลังจากช่วง 4 โมงเย็นเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับหลังจากกลับด้วยเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลกำลังจะเดินทางกลับไปในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีปรากฏว่าครับคุณผู้ชมกำลังขับมาเรื่อยๆก็ขับมากันอย่างดีๆในคลิปก็จะเห็นนะครับว่ามีการโบกไม้โบกมือกับผู้ที่ถ่ายรูประหว่างสองฝั่งคลองระหว่างนั้นคุณผู้ชมครับทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็มีเรือนักท่องเที่ยวตรงกลางก็มีเรือบรรทุกทรายดังนั้นเรือลำนี้คาดว่าน่าจะไม่ชินเส้นทางครับก็เลยมีการอ้อมไปทางด้านขวาแล้วก็ชนกับพนังกั้นน้ำที่บริเวณวัดสนามชัยจนกระทั่งอับปางลงในที่สุดครับนี่คือภาพรวมทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้